สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับแอมและอีกเช่นเคยค่ะ รีวิวรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้ยังไม่เคยไลฟ์ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ท่านไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพราะไม่อยากให้พลาดเลยและท่านไหนที่โชคดีเข้ามาดูแล้วอย่าเลื่อนผ่านไปค่ะ เพราะไม่แน่คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของรถ อเนกประสงค์ของค่ายยุโรปนะคะ ในราคาไม่ถึงล้านค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริงนะคะสำหรับคันนี้สภาพใหม่กริบเช็คระยะครบถ้วนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยเครดิตดีดาวเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะกับเบนซ์ GLA 200 Urban โฉม W156 ปี 2016 คันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ วนให้ดูความสวยงามของเขากันค่ะ ความดีงามของ GLA เนี่ย นอกจากรูปลักษณ์ที่สปอร์ตเรียบหรูแล้วนะคะ ยังพร้อมลุยทุกสภาพถนนด้วยเครื่องยนต์ 1.6 เทอร์โบ 156 แรงม้าค่ะ ก็คือสามารถใช้งานได้เป็นแบบ everyday car ส่วนบุคคล หรือว่าจะเป็นรถครอบครัวแบบ 5 ที่นั่งก็ได้นะคะ คันนี้เน้นย้ำกันอีกหนึ่งเดียวในตลาดถูกที่สุดเลยค่ะ มาพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าแล้ว น้องเล็กที่ไม่ธรรมดาคันนี้กับ GLA 200 Urban ปี 2016 ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เชื่อได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยกำลังอยากจะมีรถสักหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้เขามาแบบหล่อๆเลยด้วยกระจังหน้าทรง GTR สีเงิน โดดเด่นมากประหนึ่งว่าขับ GLA 45 ราคา 4 ล้านยังไงอย่างนั้นเลย ถ้าแอมไม่พูดว่าเป็น GLA 200 ท่านผู้ชมจะทราบหรือไม่คะ ถัดลงมานะคะสำหรับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นแบบไบซีนอนนะคะ รวมไปถึงตัวด้านท้ายด้วยก็จะเป็นไบซีนอนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อม LED Daytime Running Light นะคะ มีความสวยของเมสคริสตัลค่ะด้านบนนะคะ ที่จะส่องสว่างเมื่อท่านเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เรียกได้ว่าลงตัวมากๆเลยนะคะ กับด้านหน้าที่ดูดุดันเท่สปอร์ต มาพร้อมกับสีเทาของตัวรถเนี่ย ลงตัวกัน matching ได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ด้านหน้าไปแล้วนะคะ มาพบกับด้านข้างบ้าง พอถอยออกมานะคะ สักเล็กน้อยเนี่ย ให้เห็นภาพรวมของตัวด้านข้างเนี่ย สังเกตได้ว่าด้านหน้าจรดด้านท้ายเนี่ย ดีไซน์สปอร์ตไม่เทอะทะค่ะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆนะคะ หรือวันไหนที่คุณลูกค้าอยากจะ relax เนี่ย ก็ขนของออกต่างจังหวัดได้อย่างจุใจเลยทีเดียว สังเกตเห็นเหมือนกันไหมคะว่าล้อของเขาใหญ่ขึ้นมากใช่ค่ะล้อของเขาเป็นขอบ19นะคะเป็นล้อแม็กนิชค่ะซึ่งเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะคะมูลค่า 70,000 บาทค่ะคุณผู้ชม4ล้อรวมกันแล้ว 70,000 บาทนะคะคุ้มค่าในสไตล์รถมือสองเนี่ยได้ของแถมแบบคูลๆมาแบบนี้เรียกว่าคุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ1คันมี1สภาพนะคะและเช่นเดียวกันอย่างที่บอกกันทุกไลฟ์เลยว่ารถ Admire เนี่ยเน้นโครงสร้างเป็นหลักต้องสวยนะคะไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะและไม่กรอไมล์แต่อย่างใด ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะสามารถวิดีโอคอลชมรถที่คุณถูกใจได้นะคะทุกๆคันในโชว์รูมเลยหากถูกใจแล้วเนี่ยโอนจองบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านและที่ทำงานนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติเสร็จปุ๊บรอรับรถสวยๆหน้าบ้านของคุณได้เลย หากสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นด้านท้ายนะคะ แพลนให้ดูกันแบบช้าๆนะคะในความสวยของเขา นะคะไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เก๋มาก และมีสัญลักษณ์ GLA200 ค่ะ สีเทาเนี่ยเป็นสีที่ สวยสีหนึ่งแล้วก็ในการดูแลรักษาเนี่ยไม่ยากจนเกินไปด้วยและที่สำคัญมีแพ็กเกจเคลือบแก้ว นะคะเคลือบแก้วนั้นสำคัญชะไหนทำไม Admire ถึงต้องเคลือบให้ทุกคันเลยแล้วก็ต้องบอกนะคะเพราะว่าเป็นการยืดอายุการใช้งานของสีรถนั่นเองนะคะไม่ว่าจะจอดตากแดดร้อนจ้านะคะหรือจะขับลุยแค่ไหนนะคะแค่ล้างทำความสะอาดนะคะง่ายได้เลยทีเดียว ไปชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะชมภายนอกกันอย่างจุใจแล้วเปิดดูภายในเลย ให้เห็นถึงความสวยกันบ้าง ว้าว ปี 2016 เรียกได้ว่ายังสภาพดีมากๆเลย ท่านผู้ชมเป็นไหมก่อนที่จะเปิดเข้ารถเนี่ยดูภายนอกเสร็จแล้วพอเปิดเข้ารถสิ่งหนึ่งที่คุณมองก่อนคืออะไรแอมมองเบาะนะส่วนตัวแอมจะมองเบาะคนขับก่อนเลยแล้วซึ่งคันนี้ค่ะสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะ มองเบาะคนขับมาแล้วเนี่ย สภาพยังดีเหมาะสมกับเป็นปี 2016 นะคะแล้วก็รถดูแลรักษา ดีมากๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้นิดนึงได้ไหมคะ เราไปดูตรงเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์ 118,000 โลค่ะ ภายในเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะสภาพใหม่สมฐานะ Mercedes-Benz จริงๆเลยในราคาสุดว้าวแน่นอนนะคะพร้อมออปชั่นที่คิดว่าพอเหมาะพอควรมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัว Cruise Control ค่ะ ที่มาพร้อมเกียร์ 7 สปีดนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ Paddle Shift นะคะ แบบเกียร์ธรรมดาปรับเปลี่ยนได้ลื่นไหลขับสนุกและประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แพลนลงมาในส่วนของเบาะกันบ้าง เมื่อสักครู่พูดถึงเบาะ เราก็ต้องมาดูออปชันของความเป็นเบาะไฟฟ้า Memory 2 ฝั่ง อันนี้แอบประทับใจมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีเมมแค่ข้างเดียว หรือเบาะปรับไฟฟ้าแค่ข้างเดียว แต่อันนี้คือดีงามนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแถมยังมีเมมให้คนนั่งอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหนคุณสามารถ memory ไว้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ถัดไปค่ะตรงจอกลางกันบ้างเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แสดงภาพของกล้องถอยได้ด้วย
ไปตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรงเชิงลงทางด่วนดินแดง
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดูนิดนึงนะคะ เกียร์ถอยนะคะ ก็จะมีเส้นแบ่งมุมมองนะคะ และเกียร์ค่ะ เมื่อสักครู่ไม่เห็นมือไปตรงนั้นเลยนะคะ พื้นที่โล่งมาก เพราะเกียร์เขาเป็นเกียร์ 7 สปีดที่พวงมาลัยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงคอนโซลกลางถัดไปก็มีพื้นที่อีกเล็กน้อยนะคะ ให้วางไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือสิ่งใดๆก็ตามจะไม่มีเกียร์มาขวางแล้วนะคะ ถัดลงมาค่ะ ช่องแอร์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์ที่เก๋กูด สามารถหมุนปรับได้รอบเลยแบบนี้นะคะ ปรับความเย็นนะคะ ไม่ได้หมุนเล่นได้ <laughs> ปรับความเย็นนะคะ ให้เย็นน้อยเย็นมากตามต้องการ ถัดลงมาค่ะ เป็นการควบคุมนะคะ ตัวเลขก็คือควบคุมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ฟังเพลงได้นะคะ จากตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีโหมดขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport แล้วก็ Manual นะคะ พอปรับแล้วนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เราเข้า Eco อยู่นะคะ ในส่วนของตัว A ตรงนี้นะคะ ก็คือระบบ Auto Start Stop นั่นเอง ใครไม่ใช้ก็สามารถปิดไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็น Air ค่ะ Air Climate Control นี่แยกซ้ายขวาเลย เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะ กันรอบๆกันเลยสำหรับด้านหน้า ที่สวยสดงดงาม ในราคาไม่ถึงล้านขอบอกก่อนเลยว่าถูกที่สุดในตลาดและคุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ เป็น SUV ขนาดเล็กที่ไม่ธรรมดาค่ะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะคะ และออกต่างจังหวัดได้พร้อมลุยได้ ถามว่าโหลุยสมบุกสมบันอะก็ไม่ใช่นะคะ เขาเป็น Mercedes-Benz นะคะคุณผู้ชมลุยได้แบบพอเหมาะพอควรกรุบกริบนะคะ น้ำเจิ่งนองหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างนี้รถ ตัวขนาดเท่านี้โอ้โหสามารถลุยได้สบายๆอยู่แล้วนะคะ เรามาแพนกันด้านหลังให้ดูกันก่อนถึงความใหม่กรุบของเขานะคะ สวยสดงดงาม ประหนึ่งว่า เอ๊ะ ยังไม่มีใครได้นั่งหรือเปล่านะคะ แพนกันเข้าไปค่ะ คนด้านหลังไม่ต้องน้อยใจมีแอร์หลังให้ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวคันนี้นะคะ กับ GLA200 Urban W156 ปี 2016 คันนี้ค่ะ อยากฟังราคากันแล้วเดี๋ยวบอกกันเลยดีกว่าเนาะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 987,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ราคานี้ที่นี่ที่เดียว ถูกสุดในตลาดพร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านหรือถึงที่ทำงานเลยนะคะ และ สไลด์ถึงหน้าบ้านเลย ถูกใจก็ส่งให้เลยจ้า ท่านไหนนะคะ อยากจะชมรถหรือทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะตากล้องมานี้ก่อนค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ารถขับในเมืองนะคะ สำหรับใครหลาย ๆ ท่านก็ต้องการเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระที่มากขึ้น เดี๋ยวนี้รถคันเดียวเนี่ยต้องตอบโจทย์หมดทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วคันนี้เชื่อได้เลยว่าสำหรับใครที่อยากขับ Mercedes-Benz นะคะ ในราคาที่เอื้อมถึงมาก ๆ เลย 987,000 บาทนะคะ สวัสดีคุณภัทรพงศ์สนใจค่ะ สนใจ นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย 0875097878 เรามีทีมงานนะคะ คอยให้คำแนะนำในส่วนของเรื่องตัวรถราคาการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกๆอย่างเลย รออยู่นะคะ คุณภัทรพงศ์นะคะ โทรเข้ามาได้เลย หลังจากจบไลฟ์ก็ได้หรือว่า กลัวดูไลฟ์ไม่จบไปดูย้อนหลังได้ช่อง YouTube @admirecar Channel ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ 987,000 สวยๆ แบบนี้เช็คระยะครบถ้วนนะคะ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว ขออนุญาตอีกสักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง เพื่อความเงียบ เพราะว่าเสียงเครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี ระบบแอร์ภายในดีทั้งหมดเลย เพราะว่าเราได้ลองมาแล้ว และคันนี้ก็เช็คที่ศูนย์ Mercedes-Benz แล้วด้วยนะคะ หากท่านไหนดูเดี๋ยวเราจะแพนช้าๆไปก่อนเพราะว่าบางท่านเนี่ยดูรถเป็นดูคร่าวๆก่อนที่จะมาสัมผัสแบบนี้นะคะ แล้วยังมีใบ Certificate ด้วยใบรับรองจากบริษัท Good Inspection ว่าตรวจแล้วทุกจุดเลย 344 กว่าจุดนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะ แล้วก็เครื่องเดิมแบบนี้ เดี๋ยวเราแพลนให้ดูเลยตรงนี้นะคะ รอยน็อตหัวน็อตต่างๆนะคะ การซีลนะคะ จากโรงงาน เม็ดสีตามหัวน็อตจากโรงงานยังมีอยู่ไหมนะคะ เดิมๆมาเลยนะคะ แพลนช้าๆสักนิดนึง เดี๋ยวไปพร้อมๆกันค่ะ หรือยังจุใจไม่พอนะคะ วิดีโอชมรถกับที่ปรึกษาการขายได้เลย หรือจะเข้ามาชมด้วยตนเองนะคะ 8:30 ถึง 5:30 โชว์รูมตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ตรงทางลง MRT บางอ้อเลยค่ะคุณผู้ชมมาง่ายสะดวก ไม่มีรถส่วนตัวก็มาซื้อที่นี่ไปสักคันหนึ่งเลยค่ะ มีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้รถเก๋งราคาเริ่มต้นที่ 400,000 นิดๆ คุณลูกค้าก็เป็นเจ้าของได้แล้ว เดี๋ยวย้ำกันอีกสักครั้งกับคันนี้นะคะ GLA200 นะคะ ปี 2016 ราคา 987,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ก็วางงบประมาณได้เลยใช้เงินออกรถน้อย เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ถ้าในสนใจโทรมาที่ 087 509 7878 หรือจะทักมาคุยที่ LINE @admirecar นะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมกับรถสวยๆที่อยู่ด้านหลังค่ะ